ใช้เองน้อยก็ยิ่งมีโอกาสขายไฟฟ้าส่วนเกินนั้นได้มาก แต่ว่าพอเรื่องไปถึงรัฐบาลรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานไม่มีนโยบายที่จะรับซื้อไฟฟ้าส่วนเกิน นะครับ เราก็เจรจากันใหม่ ท่านไม่รับซื้อส่วนเกินก็ไม่ว่า แต่ว่าขอให้มีเครดิต เงินสดไม่เอา ขอเป็นเครดิตก็คือขอให้เป็นมิเตอร์หมุนถอยหลังแล้วกันเอาภาพต่อไป นะฮะเพราะฉะนั้นไฟฟ้าที่ผลิตได้จาก solar roof เนี่ยสิ่งที่เราพยายามจะผลักดันให้เกิด ใช้เองภายในบ้าน ไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์ผ่านอินเวอร์เตอร์มาเข้าตู้ไฟ ตู้ไฟสีเทาเนี่ยเป็นตู้ไฟที่รับไฟฟ้ามาจากการไฟฟ้าด้วย รับมาจากโซลาร์เซลล์ด้วย แล้วก็วิ่งเข้าบ้านไป นะฮะถ้า ไฟฟ้าที่ผลิตจาก solar roof นั้นเนี่ยมันไม่เยอะมากนะครับ ไฟฟ้าบ้านนี้ก็จะซื้อเข้ามาเป็นการทดแทน นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใช้ไฟฟ้าน้อย แต่ว่าไฟฟ้าจาก solar roof มันเหลือเยอะ มิเตอร์ตัวอยู่บนที่เขียนว่ามิเตอร์ขายหรือว่ามิเตอร์คืนไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะหมุนถอยหลังอะไรแบบนี้นี่คือสิ่งที่เราพยายามบอกว่าเอาล่ะถ้ากระทรวงไม่อยากจะจ่ายตังค์เพื่อขายเพื่อรับซื้อไฟฟ้าส่วนเกินก็ไม่ต้องจ่ายเงินเพียงแต่ว่าให้มิเตอร์ของเจ้าของบ้านหมุนถอยหลัง เพื่อลบ หักลบเครดิตกัน เหมือนกับผมเดินไปข้างหน้าเนี่ย ถ้าผมเดินไป19ใช่ไหมครับผมก็จ่ายค่าไฟฟ้า10หน่วย แล้วถ้าผมถอยหลัง3หน่วย ก็ผมก็จ่ายแค่7หน่วยใช่ไหม รัฐบาลไม่ต้องมาจ่ายไอ้3หน่วยตรงนี้แค่นั้นเองหลักการคิด ถ้ารัฐบาลเขาคิดผิดว่าไฟฟ้าส่วนเกินคือถอยหลังไป3หน่วยแล้วรัฐบาลต้องจ่าย ไอ้ส่วนติดลบ3หน่วยนั้นเขาคิดผิดนะฮะเราพยายามอธิบายอยู่ตอนนี้เรียกว่าอธิบายจนเหงือกแห้งยังไม่เข้าใจ ต่อไปครับ ต่อไปฮะ แนวนโยบายแบบนี้นะถ้ามันเกิดขึ้นนะรัฐไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ไม่ต้องจ่ายตังค์ประชาชนได้ประหยัดไฟฟ้า นะครับ เราก็บอกว่าถ้าแบบนี้นะโอ้ยต่อไปบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยใน10ปีข้างหน้ามันจะเกิดเป็นแสนหลัง ใน20เป็นล้านหลังเลยอาคารธุรกิจอาคารอุตสาหกรรมต่างๆมันก็จะทำให้เกิดการผลิตไฟฟ้าด้วยแสงอาทิตย์ที่ไปชะลอ
วันนี้ก็มาประชุมสัมมนาที่มหาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
ช่วยคัดพีคในเวลากลางวันด้วยนะฮะต่อไปครับ
เกี่ยวกับ solar roof นะครับ
เนี่ยคัดพีคในเวลากลางวันต่อไปครับต่อ
จากชุมแพโซล่าเซลล์
แล้วก็ลดการสูญเสียที่ไฟฟ้ามันจะต้องวิ่งจากสายส่งเข้ามา